ในเวลานี้ใจของเขามั่นคงต่อคุณมากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพี่ไพ่นะคะจะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกัน ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานหลักนะคะ ประจำตัวของคุณแล้วก็ของเขากันก่อนนะ มาดูซิว่านะคะ พลังงานของคุณนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ราชาถือถ้วยนะคะ 8ถ้วย 7ถ้วยค่ะ พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ คือในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนตัวของคุณเองมีความรู้สึกว่าอยากจะละทิ้งบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก ภาระหน้าที่ที่ตัวของคุณเองอะค่ะ แบกรับมาก่อนหน้านั้น เหมือนตัวของคุณเองมีความรู้สึกว่าอยากจะวาง อยากจะละนะคะ แล้วก็อยากที่จะมองทุกๆอย่าง ในรูปแบบที่มันสามารถที่จะเป็นไปได้จริงๆ คือก่อนหน้านี้น่ะ คุณอาจจะตั้งความหวังนะคะ กับสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นของคุณในอนาคต เรื่องราวนะคะที่คุณนะคะคิดกับสิ่งที่คุณหวังว่ามันจะเป็นของคุณในอนาคตเนี่ย มันใช้ได้หมดในทุกๆกรณีเลยนะ แต่ทีนี้นะคะ คุณก็รู้ตัวว่ามันคงไม่สามารถที่จะเป็นแบบนั้นได้จริงๆ คุณก็เลยเลือกนะคะ ที่จะมองทุกอย่างตามหลักความเป็นจริง เราก็จะละทิ้งบางอย่างที่คุณรู้ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้แล้วในตอนนี้ ที่สำคัญนะคะ บางคนมีการเดินทาง มีการโยกย้าย จากที่อยู่เดิม จากที่ทำงานเดิม ซึ่งเป็นที่ทำงานที่คุณเนี่ยค่ะ รักมากนะคะ ทำอยู่ตรงนี้มานานแล้ว แต่ตอนนี้มันถึงจุดอิ่มตัว หรือถึงเวลาที่คุณเองจะต้องละนะคะ เพราะมันก้าวหน้าไปกว่านี้ไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นพลังงานที่ออกมาในฝั่งของคุณนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูพลังงานของเขานะคะ The Sun นะ Justice นะคะ สามเหรียญ พลังงานของคนเกิดวันอาทิตย์ พลังงานของราศีตุล พลังงานของคนธาตุดินนะคะ ดูจากพลังงานของเขาแล้วในตอนนี้ ไม่ต่างจากคุณเลยอะค่ะ ตัวของเขาเองมันก็มีสถานการณ์บางอย่างที่เขาเองไม่ได้รับความยุติธรรม นะคะ มีบางอย่างที่เขาเองก็ ไม่มีความสุข รู้สึกว่าความสุขในชีวิตมันหายไป บางครั้งทำงานก็ไม่ได้เงินด้วยนะ แล้วก็ขัดอกขัดใจนะคะกับเพื่อนร่วมงาน หรือขัดอกขัดใจกับคนในครอบครัว พอไพ่สามเหรียญใบนี้นะคะ มันเป็นสามเหรียญในลักษณะที่ทุกอย่างนะคะ มันไม่สามารถที่จะ ไปต่อได้ ไม่สามารถทำต่อได้ ไม่สามารถที่จะอยู่ตรงนี้ได้อีก แล้วตัวของเขาเองก็ค่อนข้างที่จะมีความกังวลด้วยนะคะ แล้วดูเหมือนระยะเวลาที่มันเกิดขึ้นนะคะ ในฝั่งของเขานะ อาจจะเป็นในช่วง 3 สัปดาห์นะคะ หรือว่า 3 เดือนที่ผ่านมา ทำให้ตัวของเขาเองอะค่ะ ในณเวลาเนี้ย เหมือนกันกับคุณเลย อยากจะละทิ้งเหมือนกัน เพราะมันไม่มีความสุข แล้วมันก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะสามารถกลับให้มันมาเป็นความสุขได้อีกไหม พลังงานของคุณ2คนตอนนี้คือเศร้าเหมือนกันเลยนะคะ มีเรื่องอึดอัดในใจทั้งคู่เลย แล้วการที่เป็นแบบนี้บิ๊กก็มองว่าทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ไม่ค่อยได้คุยกันในช่วงนี้ บีมองว่ามันเป็นแบบนี้นะ เพราะต่างคนต่างเหนื่อยนะคะ ต่างคนต่างแบกรับภาระของตัวเองแบบเยอะมากๆ จนลืมอะค่ะ ลืมที่จะใส่ใจกันละกันนะคะ นี่คือพลังงานทั้งของคุณแล้วก็ของเขาเรามาตอบคำถามกันนะคะว่าในเวลานี้ใจของเขามั่นคงต่อคุณมากแค่ไหน มีว่าไม่ได้คุยกันสักพักแล้วนะเนี่ย ราชาถือเหรียญนะคะ เจอเมจิเชียน 8 ดาบ เด็กถือดาบ The Empress 10 เหรียญ เนี่ยจริงด้วยค่ะ คือพลังงานของไพ่ออกมาในลักษณะที่ว่าคุณน่ะมีเรื่องอะไรหนักใจนะคะ เหนื่อยกับ งาน เหนื่อยกับ ภาระในทุกๆวันน่ะ ช่วงเนี้ยคุณก็ไม่ได้พูดให้เขาได้ฟังด้วย เขาเองก็เลือกที่จะไม่พูดให้กับคุณได้ฟังเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต่างคนต่างก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ต่างคนต่างก็ ไม่ได้นะคะ บอกเล่าเรื่องราวของตัวเองให้กับอีกคนหนึ่งฟัง จนมันทำให้ความสัมพันธ์มีระยะห่างจริงๆ แต่ถามว่าในตอนนี้ใจของเขามั่นคงกับคุณมากแค่ไหน 10 เหรียญขึ้นมาตรงนี้บีก็มองว่าใจของเขาเองยังมั่นคงอยู่ที่คุณมากๆค่ะ แต่เนื่องจากว่าไม่พูดไม่คุยกันไม่บอก ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ จากไพ่ที่ออกมาตรงนี้น่ะ มันก็ทำให้คุณทั้งสองคนน่ะ ขาดการเติมเต็มขาดการเข้าใจกันในช่วงเวลานี้ ทุกอย่างในความสัมพันธ์มันก็เลยดูนิ่งนะคะ แต่ใจของเขาเองอะค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันยังคงมีความมั่นคงอยู่ที่คุณนะ แต่ความสัมพันธ์นี้ จากไพ่ที่ออกมา บีมองว่า คุณอาจจะพักกันไปแล้วก็ได้ เหมือนไม่ได้สานความสัมพันธ์กันแล้วนะ จากไพ่ที่บีเปิดเพิ่มขึ้นมาน่ะ คือตอนแรกอะรักกันมากนะคะ แล้วมันก็มีเหตุการณ์บางอย่างทำให้คุณทั้งสองคนต้องออกห่างจากกัน แต่ใจของเขาเองยังคงมีความมั่นคงให้กับคุณมาก แม้ว่าในตอนนี้ความสัมพันธ์จะไม่ได้ดำเนินความสัมพันธ์กันอยู่ เพราะเหตุการณ์ของไพ่หลายๆใบนะคะ เขาออกมาสนับสนุนแบบนั้นว่าความสัมพันธ์นี้ พักกันแล้ว ห่างกันแล้ว จบกันแล้วด้วยสำหรับบางคู่นะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการสนทนากันมาสักพักหนึ่งแล้ว อาจจะ1เดือน2เดือน3เดือนนะคะ หรือบางคนนานสุดก็อาจจะ8เดือนก็ได้ แต่ยังคงมีการมอง ยังคงมีการสอดส่อง ยังคงมีการดู ถ้าหากว่าในช่องทางของโซเชียลนะไม่ได้บล็อกกัน หรืออาจจะมองและเห็นกันจริงๆในชีวิตก็ได้ แต่ตามหน้าไพ่น่ะ ตอนแรกน่ะ บีก็เห็น ฝั่งของคุณเนาะ เป็นไพ่ของการถอยนะคะ เป็นไพ่ของการละทิ้ง บีก็ไม่อยากที่จะคิดว่าเป็นการถอยออกจากความสัมพันธ์ แต่พอเรามาเจอในส่วนของไพ่ที่เล่าออกมาตรงนี้ค่ะ ก็ชัดเจนนะว่าความสัมพันธ์นี้คือความสัมพันธ์ที่นิ่งกันไป แต่ทีนี้คำถามคือเราอยากรู้ว่าใจของเขาน่ะยังคงมีความมั่นคงกับคุณไหมนะคะ ตามหัวข้อเลย ใจยังคงมีความมั่นคงแม้ว่าในตอนนี้ความสัมพันธ์จะออกห่างจากกันไปแล้ว จริงๆค่ะ เพราะว่า7ดาบใบนี้น่ะมันเป็น7ดาบที่เรียกว่า ในวันนั้น วันที่มีประเด็นกันนะคะ ไม่เข้าใจกันเรื่องอะไรก็ตามได้หมด ไม่ได้มีการเปิดใจคุยกันแบบจริงๆจังๆ แต่ทีนี้ในณเวลานี้เหมือนตัวของเขาเองอยากที่จะเปิดใจคุยกับคุณนะคะ อยากที่จะบอก สิ่งที่เขารู้สึกจริงๆให้คุณได้รับรู้ พอไพ่7ดาบใบนี้ค่ะ เป็น7ดาบในลักษณะที่อยากจะพูดนะ แต่บางครั้งก็ไม่ค่อยกล้า บางครั้งไม่ค่อยกล้า นะคะ เพราะว่ากลัว ว่าจะกระทบกับใจ กลัว ว่าจะถูกปฏิเสธ ต้องบอกว่ามีความกลัวเกิดขึ้นนะ แต่ตัวของเขาเองอะค่ะ มีความคิดจริงๆ ที่อยากจะ พูดคุยนะคะกับคุณ เพราะใจเขามันยังไม่ได้ลืมคุณอะ เนี่ย มันมีแต่ไพ่ของการกลัวการทะเลาะนะคะ มีแต่ไพ่ของการกลัว หลายๆอย่างที่มันจะกลายเป็นยิ่งห่างกันออกไปอีก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเขามีความรู้สึกแบบนี้ค่ะ มันจึงกระทบต่อความสัมพันธ์โดยตรงเลย ต่อให้ใจเขาจะยังคงมีความมั่นคงต่อคุณ แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะพูดมันออกมาตรงๆในตอนนี้ แต่ถ้าอย่างที่บีพูดไปเนาะว่าเขาอะคิดที่จะพูดนะ แต่เขาแค่กลัวการถูกปฏิเสธ กลัวสิ่งที่คุณอะจะพูดออกไป มันก็เลยเป็นอะไรที่เขาเองเลือกนะคะ ที่จะยังไม่ขยับนะ มาดูในส่วนของ Oracle นิดนึงนะคะ ความมั่นคงในใจของเขานะ เนี่ย มันมีไพ่ที่ออกมาในลักษณะที่ว่าเขาอยากได้โอกาสจริงๆนะ เห็นไหมคะ เขาอยากได้โอกาส อยากได้โอกาส แล้วตัวของเขาเองก็เชื่อมั่นด้วยว่าเราทั้งสองคนมีความเป็นคู่ที่ตามกันมานะคะ เขาเชื่อมั่นมากๆว่าเราทั้งสองคนมีความศีลเสมอกัน เราทั้งสองคนมีพลังงานของคู่นะคะ ที่จะเดินไปด้วยกันได้ในเส้นทางวันข้างหน้า แต่ตอนนี้น่ะ อย่างที่บีพูดแหละว่าเขากลัวคำปฏิเสธจากคุณ มันเลยทำให้ตัวของเขาเองนะคะ ไม่กล้าที่จะทลายกำแพง พอบีเห็นพลังงานของเขาเนี่ย มันมีราชาถือเหรียญด้วยเนาะ ก็จะเป็นคนที่อาจจะปากหนักสักนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยพูดความรู้สึกที่แท้จริงออกมา เป็นคนเก็บอารมณ์อะ เวลามีเรื่องอะไรนะคะ ที่มันทุกข์ๆ ก็จะเก็บเอาไว้คนเดียว เหมือนกับว่ามั่นใจว่าตัวเองจะสามารถผ่านไปได้ แต่ว่าในบางครั้งอะตัวของเขาเองก็ไม่สามารถผ่านมันไปได้ด้วยตัวเอง แต่เขาเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นนะคะ ในตัวเอง ว่าเขาต้องทำได้ มันเลยทำให้บางครั้งเขาก็ละเลย ที่จะบอกคุณ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม แม้ว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ ในณเวลานี้จะสิ้นสุดกันไปแล้ว แต่เขาเองยังคงมีใจที่มั่นคงให้กับคุณ แล้วบีก็มองว่าการที่ไพ่10เหรียญขึ้นมาเนี่ย ในส่วนของคำตอบอะที่เราได้มานะคะ มันชัดเจนอะว่าเขาเองก็หวังกับความสัมพันธ์นี้ ในณเวลานี้เหมือนกัน แต่มันก็มีไพ่ของความกังวลของเขาอะขึ้นมาหลายใบนะคะ ก็ทำให้ทุกอย่างมันก็ต้องนิ่งกันไป อ่ะ แล้วเดี๋ยวถามเพิ่มให้ว่าแล้วเขาจะติดต่อมาไหม ขอ3ใบ ยังนะคะ ยังไม่ได้มีการติดต่อมาเร็วๆนี้นะ ราชาถือดาบนะคะ 8เหรียญ แล้วก็ The Hangman ทุกอย่างยังนิ่งการติดต่อสื่อสาร ก็ยังถูกตัดอยู่นะคะ แต่รอคอยนะ มีการรอคอยในการติดต่อสื่อสารในอนาคตนะคะ มันอาจจะเป็นอนาคตเนี่ย 8 สัปดาห์ 12 สัปดาห์นะคะ หรือ 8 เดือน มันนานนะ มันไม่ได้เร็วนะคะ เพราะดูแล้วเนี่ย มันเหมือนคุณทั้งสองคนนะ ต่างก็มีความเก่งด้วยกันทั้งคู่อะค่ะ ในบางครั้งก็เลยค่อนข้างที่จะมีทิฐิในใจนะ พอสมควรเนาะ ตัวของเขาเองก็เลยเหมือนกับ แม้ว่าอยากจะพูด แม้ว่าใจจะยังมีคุณ แม้ว่าใจจะยังไม่ได้ลืมคุณ แต่ด้วยความกลัวคำพูดของคุณ หรือกลัวการที่จะทะเลาะ เขาก็เลือกที่จะนิ่งดีกว่า แบบนี้นะคะ มาดูพี่นางฟ้าค่ะ คุณทั้งสองคนเนี่ยค่ะ มีความเป็นพรหมลิขิตของกันและกันอยู่จริงๆนะ แล้วความสัมพันธ์นี้น่ะ ก็มีความรู้สึกที่ลึกซึ้งต่อกันมากๆด้วยนะคะ ความสุขที่จะอยู่คู่กับคุณไปตราบนิจนิรันดร์เลย พี่นางฟ้าบอกแบบนี้นะ คือมันมาจากการที่คุณทั้งสองคนเนี่ยค่ะ มีความเป็นคู่บุญคู่บารมีร่วมกันอยู่ แต่ว่าในตอนนี้น่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่เขาเรียกว่าเหมือนบททดสอบในความสัมพันธ์นะคะ ทำให้คุณทั้งสองคนน่ะต้องห่างกันในตอนนี้ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งตัวของเขาเองกลับมาพูดมาคุยกับคุณ บีก็มองว่าสถานการณ์ต่างๆมันจะดีขึ้น คุณและเขาจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะคะ พี่นางฟ้าก็ยังย้ำแบบนั้น ขอให้คุณมีความเชื่อและความศรัทธาในความรักครั้งนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณยังต้องการ แต่บีก็มองว่าในเมื่อคุณเข้ามาฟัง ในคำถามนี้นะ บีมั่นใจแล้วว่าคุณยังคงต้องการแล้วก็รอคนคนนี้อยู่ แต่สถานการณ์ความสัมพันธ์คือนิ่งกันไปแล้วจริงๆแหละนะคะ มาดู ราศีเพิ่มเติมนะคะ มาดูสิว่า วันเกิดวันที่นะคะ ราศีเพิ่มเติมนั้นจะมีอะไรบ้าง ราศีตอนต้นคลิปและท้ายคลิปใช้ร่วมกันได้เลยนะคะ คนที่เกิดวันที่ 13 ราศีพฤษภนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 2 คนที่เกิดวันที่ 17 ราศีกุมนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 11 และคนที่เกิดวันที่ 26 ค่ะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มีเลข 16 เลข 9 เลข 51 77 เลข 4 แล้วก็เลข 80 ค่ะ โอเค เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ